สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรายการวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์อีกแล้วนะครับอยากพาทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวทำบุญไหว้พระแล้วก็ไปเที่ยวอุทยาน แห่งชาตินะครับที่จังหวัดอุทัยธานีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรตามไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see.
ครับซึ่งจังหวัดที่เราจะเดินทางไปนี้นะครับก็คือจังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะครับสำหรับจังหวัดอุทัยธานีนั้น นะครับก็มีคำขวัญ ทุกจังหวัดนะครับแต่ที่จังหวัดอุทัยธานีกล่าวไว้ว่าอุทัยธานีเมืองพระชนกจักรีปาแรด รสดีประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตกมรดกโลกห้วยขาแข้งแหล่งต้นน้ำสแกกังตลาดนัดดังโคกระบือนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราวันนี้จะเดินทางไปเที่ยวมรดกโลกที่ห้วยขาแข้งด้วยนะครับแล้วก็ไปดูต้นน้ำสแกกังที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับตอนนี้เราก็มุ่งหน้าจากนครปฐมผ่านไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไปทางเส้นอำเภอด่านช้างเพื่อที่จะเข้าสู่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะครับ ครับและสำหรับจังหวัดอุทัยธานีนั้นก็มีสถานที่ไปเที่ยวเช็คอินถือว่าเป็นเมืองรองที่น่าไปถ่ายรูปไหว้พระกันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดจันทรามวัดท่าซุง วัดเขาสแกกรังวัดหุบป่าอุโปสถารามนะครับหรือว่าหุบป่าตาดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งหรือว่าน้ำตกผาลมเย็นนั่นเองนะครับแต่สำหรับวันนี้เราเดินทางพาทุกท่านมาเที่ยววัดท่าซุงนะครับหรือวัดจันทรามนั่นเองซึ่งในอดีตนั้นมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่เคารพบูชาของคนจังหวัดอุทัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวชมวิหารแก้วกันเลยนะครับซึ่งภายในวัดนี้มีสถานที่สวยงามหลายๆแห่งเลยนะครับ เรียกว่ามาวัดนี้เราก็ต้องมาดูประวัติกันสักหน่อยครับสำหรับประวัติของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหรือหลวงพ่อพระราชพรหมญาณนั่นเองนั่นก็เป็นหลวงพ่อเจ้าวาดวัด จันทารามหรือวัดที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดท่าซุงอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในด้านวิปัสสนากรรมฐานนะครับซึ่งตามประวัตินะครับหลังจากที่มรณภาพแล้วปรากฏว่าสังขารของหลวงพ่อนั้นไม่เน่าเปื่อยนะครับได้มีการเก็บรักษา ไว้ที่วัดท่าซุงเป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งอนุญาต พูดคุยเล่าเกร็ดสาระความรู้ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับชื่อเดิมท่านคือวีระถาวโรนะครับ นามเดิมท่าน ชื่อสังเวียนสังสุวรรณนะครับเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2459 นะครับเดิมเป็นคนอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งครอบครัว เรียกว่าเป็นชาวนาแต่มีฐานะค่อนข้างดีนะครับบิดาชื่อนายควงสังสุวรรณมารดาชื่อนางสมบุญสังสุวรรณท่านเป็นบุตรคนที่3จากพี่น้องบิดามารดารวมทั้งสิ้น5คนด้วยกันนะครับ ซึ่งสมัยเมื่อหลวงพ่อมี อายุได้6ขวบนะครับเคยเข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาจนจบประถมศึกษาปีที่4และเมื่ออายุประมาณ15ปีก็ได้เข้า มาอยู่กับยายที่ บ้านหน้าวัดเลไลเขตอำเภอตลิ่งชันนะครับซึ่งสมัยนั้นชื่อจังหวัดธนบุรีนะครับนั่นเองแล้วก็มีการศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณตอนอายุ19เข้าเป็นเภสัชกรทหารเรือสังกัดกรมทหารเรือนะครับ เรียกว่าหลวงพ่อเป็นทหารเรือนะครับพออายุได้20ปีหลวงพ่อเข้ามาบวชเป็นพระเมื่อวันที่16กรกฎาคม2480ที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับโดยมีหลวงพ่อปานหรือหลวงพ่อพระครูวิหารกิจการนุการนะครับเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอาจารย์เล็กเป็นพระอนุสาวนาจารย์ครับเนี่ยคือประวัติเล็กๆเก็บสาระความรู้เมื่อเรามาเที่ยววัดหลวงพ่อพระเกจิอาจารย์ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับรู้ประวัติกันสักเล็กน้อยนะครับหลังเราจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่ามีรูปปั้น นะครับ พระมหากษัตริย์รวมไปถึงบุคคลที่สำคัญอยู่บริเวณ ป้ายหน้าวัดท่าซุงนั่นเองนะครับซึ่งภายในวัดนั้นมีความร่มรื่นมีต้นไม้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างเสนาสนะโบราณสถานโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมี ชาวบ้านเดินทางมากราบสักการะสังขารหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นก็เคย สร้างสิ่งก่อสร้างไว้นะครับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยครับวิหารแก้ว100 เมตรนะครับซึ่งภายในนั้นประดับประดาวิจิตรงดงามนะครับเป็นกระจกนะครับใสๆเรียกว่าเป็นวิหารแก้ว100 เมตรนะครับ และสำหรับวิหารแก้ว100 เมตรนะครับถือว่าเป็นวิหารที่มีความสำคัญมากนะครับซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นท่านได้สร้างเอาไว้ก่อนมรณภาพทั้งยังเป็นสถานที่เก็บรักษาสังขารร่างกาย ที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อด้วยนะครับ ครับหลังจากเที่ยวชมแล้วนะครับซึ่งภายในวิหารนั้นส่วนมากบุคคลทั่วไปหรือชาวบ้านมักจะนิยมเดินทางไปสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินะครับแล้วก็เปิดให้เข้าชม เป็นเวลาด้วยนะครับ สำหรับ วิหารแก้วนั้นปิดเวลา 11:30 นนะครับแล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณตอนบ่าย 2นั่นเองนะครับเราก็ขับรถไปเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจังหวัดอุทัยธานีนี้ถือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมีร้านอาหารอร่อยๆมากมายนะครับนี่ก็ร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งนะครับของจาวิรัต ของเส้นทางไปจังหวัด อุทัยธานีนะครับ หลายๆคนก็คงจะเคยเดินทางมาแล้วนะครับหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยเดินทางมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็พามาเที่ยวชมนะครับซึ่งภายในวัดท่าซุงหรือวัดจันทารามนี้นะครับมีที่ท่องเที่ยวมากมายหลายแห่งเนี่ยครับกรงนกเด็กๆก็ชอบนะครับเป็นกรงนกใหญ่ๆเอาไว้เข้าเดินเข้าไปนั่งถ่ายรูปได้นะครับ เรียกว่าที่วัดท่าซุงนี้มีพื้นที่กว้างขวางนะครับแล้วก็มีสวนหย่อมปลูกต้นไม้สวยๆเอาไว้ให้เราได้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศที่ระลึกความทรงจำนะครับ ครับซึ่งเมื่อเราเดินไปดูประวัติความเป็นมาของวัดแล้วนะครับทำให้ทราบว่า วัดนี้มี โบราณสถานหรือว่าวัตถุสถานหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับซึ่งวัดนี้มีพื้นที่ถึง280นะครับ แล้วก็มีเนื้อที่ป่าถึง230ไร่นะครับสำหรับวิหารแก้วนะครับหลายท่านอาจจะเคยเดินทางมาแล้วนะครับก็เปิด 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่งนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเปิดอีกทีตอนบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นควรกะเวลาให้ดีนะครับเพราะว่าภายในบริเวณวิหารแก้วนะแล้วก็มีวิหารทองอีกหลายหลังสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับส่วนรถส่วนตัวนั้นก็มาได้ทุกขนาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะครับซึ่งมีลานจอดรถกว้างขวางมีรถ2แถวรถสาธารณะไว้บริการอยู่ด้วยนะครับ ครับเราเดินเที่ยวชมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้มากับเด็กๆก็ยังว่าครับเด็กอายุ 4-5 ขวบนะครับบางทีก็อาจจะยังซุกซนผมก็ จูงไปด้วยนะครับอาจจะถ่ายทำคลิปวิดีโอไม่สะดวกนะครับก็เลยขออนุญาตนำภาพนิ่งมาให้ได้รับชมกันนะครับซึ่งบรรยากาศของวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นนะครับก็มีบรรยากาศอย่างที่เห็นเนี่ยครับเรียกว่าสวยงามนะครับมีสถานที่สวยงามหลายแห่งให้เราได้เที่ยวชมกันเลยนะครับ
You wanna know was
ครับซึ่งรายการนี้นะครับก็อาจจะพาทุกท่านไปเที่ยวสวนสัตว์บ้างไปเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกบ้างนะครับเที่ยววัดทำบุญปิดทองไหว้พระบ้างนะครับก็เหมาะสำหรับเด็กๆและคนที่มีครอบครัวลูกเล็กๆอย่างนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ไม่รู้เราจะไปไหนดีนะครับก็หาโอกาสเดินทางทำบุญปิดทองไหว้พระให้เด็กๆนั้นได้ซึมซับนะครับในพระพุทธศาสนานะครับว่าแล้วไม่รอช้าเราเดินทางกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะไปที่ ห้วยขาแข้งกันบ้างนะครับ สำหรับการเดินทางมาที่ห้วยขาแข้งของอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนี้นะครับถือได้ว่ามีโอกาสมาเยี่ยม ชมประวัติของคุณสืบนาคะเสถียรเรียกว่าเป็นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับที่ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนั่นเองนะครับซึ่งภายในบ้านพักของท่านนั้นก็จะมีอนุสรณ์สถานสืบนาคะเสถียรแล้วก็มีรูปปั้นของคุณสืบนาคะเสถียรปั้นอยู่บริเวณใจกลางนะครับแล้วก็ก่อนทางเข้านะครับมีป้ายมรดกโลกนะครับซึ่งให้เราได้ยืนถ่ายรูปเซลฟี่นะครับภายในจังหวัดอุทัยธานีนี่ถือว่ายังมีความร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีป่าไม้ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ทีเดียวเลยนะครับนี่ก็คือบริเวณบ้านพักของคุณสืบนาคะเสถียรนะครับก็มีป้ายประวัติเรื่องราวของคุณสืบนาคะเสถียรผู้อนุรักษ์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับ เรียกว่า หลายคนนั้นอาจจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้วหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินก็จะเกริ่นกล่าวสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับคุณสืบนาคะเสถียรนั้นเกิดวันเสาร์ที่ 31 ธันวาคมนะครับที่ตำบลท่างาอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นลูกชายของคุณสลับนาคเสถียรอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีพี่น้องทั้งหมด3คนด้วยกันนะครับ ซึ่งราวพ.ศ. 2510 ถึง 2514 นะครับคุณสืบนั้นอยากเรียนสถาปัตยกรรมครับ เพราะว่าชอบด้านศิลปะแต่มาสอบติดคณะวนศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์รุ่นที่ 35 นะครับหลังจากที่คุณสืบได้เข้าทำงานที่สวนสาธารณะการเคหะแห่งชาติแล้วก็ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่คณะวนศาสตร์นะครับ ก่อนในปีพ.ศ. 2515 จะเลือกมาทำงานที่กองอนุรักษ์สัตว์ป่าโดยเข้าไปประจำที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่จังหวัดชลบุรี และในปี 2528 นะครับก็เดินทางไปทำการวิจัยเรื่องกวางผานะครับที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่และเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าจนทำให้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เสียชีวิตสร้างความสะเทือนใจให้แก่คุณสืบนาคเสถียรเป็นอย่างมากนะครับ ต่อมาปีพ.ศ. 2529 นะครับ ได้เป็นหัวหน้าโครงการอพยพสัตว์ป่าเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งมีสัตว์ตัวนับพันตัวนะครับแต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณสืบเพราะรู้ดีว่ายังมีสัตว์อีกจำนวนมากที่ตายจากการสร้างเขื่อนในระหว่างนั้นคุณสืบก็ได้ค้นพบ รังนกกระสาคอขาวปากแดงซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับเรียกว่าประมาณพ.ศ. 2530 นะครับคุณสืบได้ เปลี่ยนบทบาทจากนักวิชาการไปสู่นักอนุรักษ์มีการร่วมต่อสู้คัดค้านการสร้างเขื่อนน้ำโจนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งคุณสืบเห็นว่าการที่มีสัตว์จำนวนมากได้ล้มตายจากการสร้างเขื่อนนั้นนะครับทำให้คุณสืบมีการเริ่มต้นที่จะอภิปรายในการที่จะพูดทุกครั้งว่าผมขอพูดในนามของสัตว์ป่า เป็นวลีติดปากเลยนะครับพ.ศ. 2531 คุณสืบนาคเสถียรและเพื่อนอนุรักษ์ออกโรงคัดค้าน บริษัทไม้อัดไทยที่จะขอสัมปทานทำไม้ที่ป่าห้วยขาแข้งนะครับโดยอภิปรายว่าคนที่อยาก อนุญาตให้ทำไม้ก็เป็นกรมป่าไม้คนที่จะรักษาก็เป็นกรมป่าไม้เหมือนกัน คุณสืบนาคเสถียรนะครับจึงทุ่มเทเขียนรายงานนำเสนอยูเนสโกเพื่อพิจารณาให้ ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรและห้วยขาแข้งนั้นเป็นมรดกโลกจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆได้ดูได้ฟังประวัติของคุณสืบนาคเสถียรแล้ว จึงทำให้เราได้รู้ว่าห้วยขาแข้งที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปในระดับสากลของโลกนั้น ก็เกิดจากความพยายามของนักอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งอย่างคุณสืบนาคเสถียรเนี่ยครับทำให้เรามีป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์จึงขอนำประวัติของคุณสืบนาคเสถียรนะครับ และขอแสดงความสดุดีไว้อาลัยแก่คุณสืบนาคเสถียรต่อการจากไปไม่มีวันกลับมาณโอกาสนี้นะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับ ชีวประวัติที่นำมาเสนอนี้นะครับก็ค้นจากวิกิพีเดียใน Google นั่นเองนะครับซึ่งเราเดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็อยากจะพาลูกๆหลานๆนะครับได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์บ้างมาเที่ยววัดปิดทองไหว้พระ ชมสัตว์ป่าบ้างนะครับชมต้นไม้ที่มีสวยสีเขียวๆแบบนี้นะครับก็สร้างความสดชื่นดีไม่น้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับไปให้ถึงแล้วกลับมาให้ได้นะครับพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องนะครับจากการพูดคุยไปต้องขออภัยด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Feel like, feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby.